หลอดปองค่ะพี่น้องหลอดปอง
ครับผม
ดูอยู่ในไลฟ์สดก็ดู
สวัสดีทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่และช่องนุกกี้แฟมิลี่นะครับ
มันก็เก็บไงนี่
ตอนนี้อยู่ระหว่างการยิงแผ่นสมาร์ทบอร์ดด้านในนะครับ
ไม่เอามาทำไมสองตัวยิงคนเดียวแม่
ก็ยังว่า
ชาร์จอยู่นั่นน่ะ
ยืนทำอะไรนั่นน่ะยืนทำอะไรอยู่ไหน
ก็ชาร์จอยู่นั่นน่ะ มันแดงแก่แหล่อยู่นั่นน่ะ
โอ้ชาติอยู่
สวัสดี FC 59 ท่านนะคะ ขอบคุณคุณไลค์นะคะ
แบ่งเครื่องเรานะโอ้ ย
โอ้ยหนอ
กระจอกกันเนาะนี่เล็กอยู่นี่ว่านี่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 
สารพัดช่างนี่รวมช่างเขาเรียก
นี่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 
ต้อง พี่อ๋อต้องได้ถอดหลอด
ไม่เป็นไรไม่ใช่บ้านเราทำเถอะ
นั่น
พี่อ๋อ
ทำไปเถอะพ่อไม่ใช่บ้านเราบ้านพี่อ๋อ
หลอด พี่อ๋อหลอดไฟหลอดไฟ
กูเรียกเนื้อย่างเนาะว่าจะเรียกเนื้อย่างเมื่อไหร่นี่
<laughs> มี
อะไรนะ
โอเค
ว่าจะเลี้ยงเนื้อย่างโอ้พ่อทำดีๆพ่อ
โอ
ทำดีๆนะเดี๋ยวพี่อ๋อไม่ให้กินเนื้อย่างนะ
้
เออโทรรับสั่งงดเลย
ฮะ
ไม่ต้องโทร
พี่รักสั่งเนื้อย่างมาเลย
วันนี้ก็ต้องเสร็จ
เออไปซื้อเนื้อย่างกัน
โอ้โห
ไปยกโต๊ะดูไว้นี่ก่อนนี่
เล็กบ่าวเนาะ
ไปยกโต๊ะยาวมาไว้อย่างนี้
ฮะ
แดงมาก
เฮ้ยจะไปกิน
ที่นอนเหรอ
กินเนื้อร้านเขาไม่เขาไปกิน
เขาไม่ให้
กัปตันพี่อ๋อจะยกโต๊ะยาวมาไว้ทางนี้
พี่รักเขาไม่ให้
กัปตันก็มานั่งเฝ้าลูกสาวแกได้
ไม่ให้ครับ
แม่ลงแล้วบ่
มาสองแปดก็ใช่ไหม
แล้ว
อ่ะสองแผ่น
มาอยู่
คัตเตอร์เห็นไหม
บ่เห็น
ด้ามสีส้มๆอ่ะ
บ่เห็นนะ
ดาวสีส้ม
บ่เห็นบ่เห็น
ในกล่องนี้ ไม่เห็น ข้างนอกมีไหมฮะ
เขาเก็บเมื่อกี้เขาก็ว่าเอาลงนั่นแหละนึกว่าอยู่ห่างกันไป
นี่ อยู่ที่
เตอร์น่ะโอ้
โอ้อยู่ทางนู้นนะครับ
นี่
อยู่นู่นอยู่นู่น
เตอร์ไม่มีปาก
มันมีปากแต่มันไม่พูด
ขอบนิดนึงครับ
มันไม่สนิทเลยมันหมด
อันนี้เซาะร่องเอาไว้ลงยา
ไปลงคลิปนะคะ FC คุยกับแม่ไปก่อนเด้อช่างพงไปลงคลิป
ใครครับแม่มาต่อย
ยังเหลือช่องใหญ่อยู่เหรอ
อ๋อพ่อน้องมาต่อยอ๋อ
ใหญ่ไปหมดแล้วเนี่ย
ช่างพงไอเดียชาแนลใหญ่สุดครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ช่องเล็กคือน้องกัปตันนะคะ
เอาไหนยิงพอยังครบยัง
ยิงยิง
เอาต่อเลยพี่
ทางไหน
ครบแล้วครบแล้วจะไปลงคลิป
โอเคนะฮะ
พอ
ยัง
จะวิ่งหนีทันทีเลยโอ้ยแบบนี้
กัปตันยังไม่ถึงมึงได้4 นาที
นึกว่าเป็นสายบุญคนเดียว สายแปด
กัปตันสายแปด
ลุงดัน
แล้วยิงนู่นหน่อย
พ่อมาตัดพ่อมาต่อยสายสี
ยิงให้มันพอดีเด้อ
นี่ให้มันแตกได้นะห่างๆหน่อยก็ได้ดอก
ไม่ต้องรีบครับใจเย็นๆเหมือนกัน
ลุงเด้อดันกัน
เดี๋ยวต้องยิงตัวหนึ่งก่อนก็ได้
กัปตันเป็นมือยิงนะคะยิงศัตรู
แตกปึ๊บ
เบาเบา
โอเคดันโอเคเอา
ขอบคุณแอดมินที่ช่วยวางลิงก์นะครับ จากคุณล่าฝันนะคะ มากดให้ทุกวันนะคะ แต่ไม่ได้ทักทายมาส่วนมากแต่กดครับ
เอาเหล็กมาทาบ
ใช่
ไม่เป็นไรค่ะ
มันจะไม่สวยงามเดี๋ยวก็ว่าทำไมสูงต่ำดำเขียวอีก
ยินดีครับนะคะคนลาวฝัน
ก็ไปโทษเขาอีก
ทำไมแผ่นนี้ไม่ต้องซับขอบ
นะคะจากคุณนพพลเนาะ
มันก็พอดีไง
คุณนพพลสาวอ้อไลฟ์
ใช่ไหม
ก็ช่องมันเริ่มพอดีแล้ว
อยู่ครับนะคะจากคุณดีเฮส
เอายิงก่อนเลยครับ
ไปให้กำลังใจ
ตรงนั้นเหรอ โอ้สั่น
สาวอ้อได้นะคะ
ไม่เหล็กบางๆนะเหล็กตีอ่ะตีลาย ข้ามเท้าไม่มาต่อย
สวัสดีครับคุณนายนาคุณสำลี
เดี๋ยว
จากคุณนพพลนะคะ
มันสวยงามหน่อย มันใกล้จะสวยงามแล้วมันเริ่มจะเข้าที่เข้าทางแล้ว
เข้าแล้วเริ่มจะลงตัวแล้วเริ่มจะเข้ามือแล้ว
สวัสดีค่ะคุณตอมสวัสดีนะคะคุณดีเฮชนะคะ
เริ่มจะมีงานฝีมือเข้ามาแล้ว
เอาทำไมใส่ขอบนะ
กินไม่ทานตะวันค่ะกินไม่ทานตะวันสวัสดีค่ะแม่ตอมสวัสดีนะคะคุณจิรพงศ์คุณดีเฮชไปเช็คมาอีกครับเนี่ยนะคะจากคุณนพพลเนาะ
อ๋อ ก็ว่ายังไงก็ได้อย่าให้มันเล็กมัน กระเบื้องมันแตกได้ต้องไปหน่อย
สวัสดีค่ะแม่มาต่อยสวัสดีนะคะคุณจันเพนนะคะ
เผื่อมันแตกมันอะไรขึ้นมา
สวัสดีค่ะคุณจิรพงศ์คุณจันเพนนะคะจากคุณนพพลเนาะสวัสดีค่ะ
นะครับ ก็อยู่ที่บ้านพี่อ๋อนะครับ
พี่นพพลนะคะจากคุณจิรพงศ์นะคะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะ
กระดิ่งดังครับนะคะจากคุณดี
นี่ก็บรรยากาศในการยิง น็อตนะครับ
กดให้แล้วครับแม่มาต่อยขอบคุณนะคะคุณมนตรีอัปเดตล่าสุดวันนี้ช่องมาต่อย
เพื่อยึดแผ่น พื้นแผ่น
Channel ลงไป
ผนังสำเร็จรูปนะครับ
ทั้งหมด5คลิป ไปแล้วครับวันนี้
ช่วยนะครับ
ลุง ลุยเลยครับแม่ต่อยขอบคุณค่ะ
อันนี้จะเป็นยี่ห้อ
วันนี้ Wi-Fi มีปัญหานะครับ
ดูล่าวันบอร์ดนะครับ
Wi-Fi ช้ามาก
ดูล่าวันบอร์ด
ก็ด้านนี้ก็เชื่อ
เมื่อวานก็ยังอัปเดตไม่
มต่อ
เสร็จนะคะมี
ครัวหลังเก่านะครับ
เขาไปโฆษณาให้เขาอีก
ส่วนด้านนี้ก็จะเอาออกนะครับ
<laughs> จะได้โฆษณาจะได้เข้าอ่ะ
มี 2-3 คลิปแล้วเนาะ
ด้านนี้ก็จะออกแล้วก็
<laughs>
จะเทปูนตรงนี้เท
อ้าวสวัสดีครับ
ปูนตรงนี้นะครับพื้นด้านนี้
คุณดีเชน่ารักหรือเปล่าคะกัน
จะทำครัวออก
มาดูลีลา
เลย
จะยื่นออกมานะครับ
กัปตันยิงนะฮะ
สวยนะครับสวยดี
ดีครับ ธีรพงศ์นะคะจากคุณดีเฮชนะคะดีครับคุณสลวยคุณมนตรีจากคุณนพพลนะคะ
คนก็ใส่เสื้อดำเนาะ
น่ารักน้อยกว่าคุณหนูนาครับนะคะจากคุณ
นี่เหลือขอบหน่อยนึงไม่เป็นไร
ต้องได้โยกนะครับ
สวัสดีค่ะนู่นนู่นนู่น
ด้านบนเหลือขอบไหม
เนี่ยอันนี้มันจะ
กัปตันอย่าบังน้องอ้อแอดมินแม่จะดูน้องอ้อ
ไหนอ่ะ
ครับโอ้โห
แค่นี้
นู่นค่ะคุณนพพลน้องอ้อใส่เสื้อสีเหลืองน้องอ้อโบกมือหน่อย
ฮะ ฟ้าทะลุไปนู่นเลย
โบกมือทักทายนู่นนะคะน้องอ้ออยู่ทางนู้นนะคะนู่นลุงบังไปแล้ว
เราไม่ไปไหนเนาะบัดนี้
อัปเดตล่าสุดเลยนะครับ
ว่าเอา มาต่อยลงแล้ว เอาเครื่องนั้นมาให้แม่หน่อยนะ เครื่องของแม่
แล้วนะครับก็
เอาไว้ถ่ายคลิป
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
โอเค
มาแล้วนะคะน้อง
เราใส่
ขอบคุณมากครับผม
อ้อมาแล้วนะ
เรา
อ่ะสรุป
คะ
ใส่แผ่นเต็มแล้วก็กลับ
ก่อน นี่
เพราะว่าเราใส่เสร็จแล้ว
คุณยอมครับคุณดีไง
ครับผม
แผ่นไม่เต็มแล้วก็ปล่อยให้เขาทำ
เชกดให้แล้วนะไป
ก็เป็นบรรยากาศ
นอนเลี้ยงบ้าน
ก็มัน
การทำบ้านพี่
ใหม่บ้าน
จะง่าย
อ๋อเนาะ
ป้านี้เสร็จหรือยังยังนะคะ
ล่าสุดตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับนะ
นี่นะครับบรรยากาศในการทำงานนะครับ
อันนี้ทำบ้านพี่ออก่อนเนาะ
เอาไหน 240เอา 240มานี่
บ้านพี่ออนะครับ
เอามีเขียน
สวัสดีค่ะ
แผ่น
อีก
แม่ตองสวัสดีนะคะ
ต่อไป
240
มันจะนั้น2อะไรนะ
คุณ ริสานะคะ
240นี่บอก
ยูทูบคน
240
อันนี้แผ่น
จะเป็น
มี
ไม่ 28
ไปทำได้แล้วครับ
อันนี้ 28
240 28 ไปนี่ไหม
นะคะ ต้องกัปตันหมุน
อายก
28แป๊บ
อันนี้28
กับข้าวช่องไว้ไหน
เอ้าไม่ต้องเอาไปแล้วนี่28ต้องใส่แทนตัวนี้
อ๋อยิงผิดใช่ไหมครับ
ช่องกัปตันหมุนนะคะกัปตันลงแล้วนะคะ
อันนี้ต้องได้ตัดไหมครับ
ยก
ส่วนเมื่อวานในช่องมาต่อยลงคลิปไปทั้งหมด
อันนี้เรา
ต้องอยู่แล้ว
ยิงผิดแผ่นนะครับ
ไป 10 คลิปพอคลิปไปจากไหนก็ไม่รู้นะ
นี่นะครับบรรยากาศ
ช่างพงสาย8นะคะโอ้ยช่างพงสาย4นะคะช่างพงจะเอา4 นาที
ไปเอา เลยแผ่นเต็มมาใส่นี่เลย
ต้อง
240 นี่
ใส่แผ่นเต็มก่อน
แผ่นเต็มใส่สองแผ่น
แผ่นเต็มหนึ่งแผ่นนะฮะ
แอบถ่ายแล้วนี่
เอามาใส่ตรงนี้
ไปแล้ววันนี้
อ่ะ
แอบถ่าย
กระตั้นปะ
โอ้
มาเอาแผ่นเต็มนะฮะ
ลุงพงมันนี่แม่
อันนี้จะใส่ก่อน
แผ่นเต็มต้องเอาไปยกไปให้นะฮะ เดี๋ยวมายกแผ่นเต็มกับ นี่นะฮะ ตั้งก่อนเนาะ น่าจะได้นะจับกลางแผ่นเอา นะครับกับกัปตันลำซิ่งนะฮะ
แผ่นใหญ่มาก
ก็เล่าไปฮะ เปิดประตูเปิดประตู เดี๋ยวนะ โครงการบ้านสองหลัง
นู่นนะครับผมจองไว้ตรงนั้นสุดซอยนะครับ ยิงเขาเลย
อึ๊บ
ครับ มาดิจะตัดอ่ะ
นี่นะแผ่นเต็มนะฮะ